วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี เอ่อ เกี่ยวกับ การขับรถไถเบื้องต้นนะครับ ชมกันได้เลยครับ เอ่อ อย่างแรกเลยนะครับ นี่จะเป็นเอ่อ เกียร์เดินหน้าถอยหลังครับ ถ้าพูดภาษาง่ายก็คือเอ่อ F เดินหน้า R ถอยนะครับ อย่างนี้ก็เป็นว่างครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้จะจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นคลัตช์ครับ เอ่อฝากด้วยนะครับ เวลาเข้าเกียร์ต้องเหยียบให้มันมิดให้มันสุดเลยนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะส่งผลเสียต่อเฟืองเกียร์อะไรต่างๆนะครับ เอ่อครับ สองครับ นี่จะเป็นเอ่อ เพลาครับ ถ้า ดึงขึ้น จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ เวลาเราทำงานหนัก เอ่อ ต้องขับเคลื่อนสี่ล้อ มันจะช่วยให้มีแรงมากขึ้น ถ้าเราเดิน เอ่อขับตามถนนลาดยางหรือ ไม่ไม่ได้ใช้งานก็ขับเคลื่อนสองล้อก็กดลงครับ อย่างนี้ครับ เอ่อครับ ก็ นี่คือแบบ เกียร์นะครับ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง นี่ครับ นี่เกียร์เต่าเกียร์กระต่ายนะครับ นี่ครับ ตอนนี้อยู่เต่านะครับ ไม่ได้ติดเครื่องก็เลยขับเคลื่อนไม่ได้นะครับ และนี่ เกียร์ครับ ตามสภาพพื้นผิวการทำงานเลยครับ นี่ที่ล็อกคันเร่งครับ นี่ครับ นี่คือที่ล็อกคันเร่งครับ นี่ครับ เอ่อนี่คือ เอ่อไฮดรอลิกหน้านะครับ หรือผานหน้าครับ ที่ภาษาบ้านของเราเขาเรียกง่ายๆก็คือผานหน้า และนี่อย่างที่สองครับ ผานหลังครับ
Control
control ผานหลังครับ นี่ก็คือเอ่อพีเพลา พี ที โอ นะครับ เปิดปิดได้ ครับ และนี่นะครับ อย่างต่อไปนะครับ นี่จะเป็นเอ่อรุ่นนี้จะทำมาดีมากนะครับ เอ่อสามารถขับ ปรับพวงมาลัยตามถนัดได้เลยครับ ดูต่อไปเลยครับ เอ่อนี่นะครับ จะเป็นเอ่อ เวลาติดลมหรืออะไรนะครับ มันจะทำงานทั้งสี่ล้อเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำมันจะเอ่อทำงานเป็นกากบาทครับ ครับผมถ้าเวลาเราทำเราก็ดึงขึ้นแล้วก็ คันเร่งมือจะประมาณนี้นะครับผม ครับผมและมาดูเบรกกันครับ นี่จะเป็นเบรกนะครับ เอ่อ เบรกนี่มันจะถอดได้ล็อกได้จะใช้งานข้างเดียวได้ แยกเป็นสองข้างได้ ทำแต่ถ้าอยาก เพื่อการทำงานของรถที่ยาวนานก็ พร้อมกันทั้งสองข้างครับผม นี่จะเป็นที่ล็อกเบรกนะครับ เหยียบไปปุ๊บ ครับ ถ้าเราจะปลดมันจะปลดตามอัตโนมัติก็คือ อย่างนี้เลยครับผมมันจะทำงานเองครับ ครับจะประมาณนี้นะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม